สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้ามื้อนี้มาพบมาพ้อกับนางไก่อีกแล้วเด้อจ้าอู้แดง <laughs> ไก่หากนมาแต่อัน ปาร์ตี้จ้ะพี่น้อง ปาร์ตี้ยุ่งเลี้ยงลูกสาวล่ะ แดงหมดทั้งตัวมื้อนี้มามาพริกแดงอีก มาจ้ามื้อนี้ไก่พามากินปลาแซลมอน อันอดบ่ได้พี่น้องว่าสิบ่กินเลยเด้ ไปอันปาร์ตี้โรงเรียน กับกุ้งลายเสือจ้ะทุกคนเมืองกุ้งลายเสือ อันนี้แบบดิบด้วยจ้ะแบบดิบเพราะแต่มาหอดไก่เฝ้ามาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยไก่ก็เลยอยาก ไก่ละหิว อันนี้ก็สิมีวาซาบิพร้อมจ้ะวาซาบิ ใส่กับโซยุ ไก่บ่ติบ่เอาตั้งไว้นี่นะ เคียง จิขวง นี่น้ำจิ้ม มาจ้ะมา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  ไก่อ่อน โอ้แก่ขาวจักหน่อยกันเด้อจ้ะพี่น้อง ปากกระแดงหัวกระแดงเสื้อกระแดงเล็บกระแดง แก่ขาวแก่ขาวมามามาจ้ะ โอ้ยหิว อันไปกับกินหยังอัน บ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่า มันบ่เผ็ดบ่สวง เมืองจ้ะพี่น้องนี่น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ดข้นๆพี่น้องเอ้ย อาจ้ะ อืม อืม อันนี้แบบดิบ กุ้งลายเสือ อืมน้ำจิ้มคักขนาด อันนี้แบบสุก อืมอืมไข่มัน กับข้าวหลายๆแต่ว่าบ่อิ่มถ้าไก่บ่ได้กินเผ็ด พุ่นนะจ๊ะพี่น้อง ไก่บ่ได้ย่างหรอกไก่ต้มเอา อืม ปลาแซลมอน ตอนเดียวกัน นี่วาซาบิ วาซาบิผัดคือเข้มข้นแท้ ขึ้นหัวยาวเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ในระหว่างวาซาบิกับอ่ำ น้ำจิ้มซีฟู้ดกันมักน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่พี่น้อง มันจี๊ดจ๊าดดี แบบดิบ ไปเมืองงานกิจกรรมโรงเรียนล่ะจ้ะ การแสดงการเต้น <coughs> ของลูก ปาร์ตี้เขาปิดอยู่แล้วมื้ออื่น โรงเรียนปิด ยาวพุ่นละบัดนี้ฮอดหลังปีใหม่พุ่นละพี่น้องเอ้ย อืมไปแล้ว นี่แหละเบื้องหลัง <laughs> ยังไปปาร์ตี้โอ้ย น้ำไหล กลับมาบ้านสั้นใจเขาบัดเนี่ย มันมีหมูมีหยังกับบ่แล้วพี่น้องไปปาร์ตี้ใส่กับทางไกล ต้องได้กลับมากินนั่น <coughs> ข้าว บ่ข้าวดอกจังซี่เราต้องได้กินเผ็ดๆ ลูกผัวเขากินอิ่มมาแล้ว เขาไปกินแค่เดี๋ยวเขาก็แล้วเลย ไกลบ่แล้ว <laughs> ฟังมาถ่ายคลิป จับฉลากมีกิจกรรม คือบ้านเฮานั่นล่ะ เพราะว่าอยู่นี่ คริสต์มาสเขาน่ะก็สิพิเศษพี่น้อง เขาก็จะพิเศษสำหรับเขาของเขากับเมืองไทยพิเศษ <coughs> ปีใหม่เนาะจ้ะ ปีใหม่ฉลองปีใหม่อยู่นี่เขาฉลองคริสต์มาส นางไก่ท่านได้เปลี่ยนชุดอยู่เด้อให้งามโดนๆนะ ว่าให้ใส่คริสต์มาสให้ใส่แดงแล้วก็กระย่านไก่บ่แดงก็กระแดงทั้ง <laughs> แดงทั้งเล็บ <laughs> ทั้งสูทแดงทั้งปาก แก้มก็แดง เจ็บหัวมันเนาะ มาหอดนำเลย ปลาแซลมอนนี่คักขนาดพี่น้อง นี่แหละแนวง่าย มาหอด ใส่รถหั่นปั๊บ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 รถ ซื้อมาไว้แล้ว แค่รถนะจ๊ะ บ่มีหัวแค่เท่า นี่แหละคือของแซ่บ ความสุข เฮ็ดหยังเฮ็ดไปโลดพี่น้อง ซึ่งใดเฮามีความสุข เฮาบ่ได้เดือดร้อนไผ แม่นบ่จ๊ะ วาซาบิโอ้บัดนี้ก็สิขึ้นหัว <coughs> ให้ไปนะบัดพี่น้อง น้ำตาแตก <coughs> แยกบ่ออกเลย โทษ อืม แล้วถ้าคลักเธอไป <coughs> กินน้ำซา ช่วงคริสต์มาสแกก็สิบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเพราะว่าไป <coughs> บ้านนั่น พี่ชายตาออดพี่ชายแฟน ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ก็จะเป็นสีหายหาย <laughs> เนี่ย เพราะว่าเขาอะ สิบ่นั่นเรื่องจังซี่เนาะพี่น้อง ยังแฟนไกบ่เป็นหยังดอกแต่ว่าญาติพี่น้องเขาก็ อาจสิบ่มักจั่งซั้นนะ มักบ่มักเราก็บ่รู้ดอก ใส่วาซาบิ แล้วก็น้ำจิ้ม แต่เราบ่เอาเขามายุ่งเกี่ยวเนาะพี่น้อง เขาก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะเขาก็ <laughs> ว่า <coughs> หน้าที่การงานเขาก็ดีนะยังแฟนกันมันยังแกก็บ่ มีเฟซมีหยังเนี่ยเพราะว่าหยังยามเราลงหยังจั่งซี้น่ะเราสิเห็น <laughs> เออบัดนี้ถ้าเรากดไลก์จั่งซั้นน่ะ พวกลูกน้องพวกหมู่พวกหยังสังคมเขาก็สิเห็นเราบ่อยากให้แบบว่า เขาเห็นน่ะ ในแบบนี้เนาะจ้ะ ก็มีหน้ามีตาในสังคมอยู่จั่งซี้นะ แต่ว่าอย่างไก่น่ะก็ จั่งซี้แหละสบายสบายเนาะคนบ้านนอกบ้านนาเราเนาะ ขนาดเฟซบุง เฟซบุ๊กเนี่ยไก่ ไก่ตั้งแต่ไก่เฮ็ดคลิปอั่นไก่ก็ ลบทิ้งหมดเดะอั่น ญาติพี่น้อง <laughs> ผัว กระดาษ แครอทพี่น้อง สีสันสวยงาม แซ่บอ่ะ วาซาบิใส่ แล้วก็มาจุ่มน้ำจิ้ม โอ้ น้ำตาแตก <coughs> โอ้ โอ้ย โอ้ มือมาถือความซะละ ยังซกลกเลย ปลาแซลมอนสดๆพี่น้อง โอ้ขอโทษแล้วจ้ะ ถ้ากินน้ำซาตัวนี้เยี่ยมดีดี เหลือทักดีดี ต้องยกสดยกสดเลย ครับ อืมหน่วยบอกไง มีประโยชน์ด้วยนะพี่น้อง ผู้ใดกินได้ อืมใส่อีกจักหน่อยกันบ่เข็ด ทั้งซ้ายทั้งขวาเอา บางคนเขาก็ว่าไก่บ้า ถ้าถามไก่ว่าแมนบ่ แมน <laughs> บ่เถียง เถียงให้หยังความสุขพี่น้องเอ้ย หมู่หลายก็ดออันมาเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ดีก็นั่งอยู่บ้านซื่อๆ อืม คลิปโดนแล้วพี่น้อง ข้าวเดียวนึง <coughs> คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้า อันข้าวเดียวโดนแล้ว อันใกล้อัน ก็ขอขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า เอ่อเป็นกำลังใจให้ไก่แน่กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่แน่เพราะว่าเพื่อไก่ได้เฮ็ดคลิปมีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อไปแล้วจ้า ไก่ก็ขอขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้าขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้ไก่คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนด้วยจ้าบ๊ายบายจ้า ขอบคุณค่ะ <laughs> บ๊ายบาย วันนี้ก็จะเป็นนั่น กับแก้มให้พี่น้องเออ ก่อนนอน บ๊ายบายจ้าจะค้ำก่อนช่องท้าย ใส่วาซาบิ วาซาบิกับน้ำจิ้มพี่น้อง ขึ้นหัว